สำหรับการมาทัวร์ฮ่องกงครั้งนี้เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ไกด์แล้วก็ขอบคุณครับผม ก็อันนี้ซองแรกก็จะเป็นของ ฮะ
โทรศัพท์เขาดัง
<laughs> นึกว่าใครพูดอะไร อันนี้ก็จะเป็นของพี่แองเจิลครับผมแล้วก็พี่คนขับรถครับผมก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ อันนี้ของพี่ปุ๊กครับผม แล้วก็ ของพี่เต้ยขอบคุณครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ แต่คำขอบคุณไม่เอาทิปได้ไหม
ขอบคุณครับโอกาสหน้า
แองเจิลเปลี่ยนจากคำขอบคุณไม่เอาทิปได้เปล่า
อะไรนะ
เงินค่าทิปนี้เป็นเงินกำลังใจของหนูนะคะ
<laughs>
วันสันรออยู่ วันสันรออยู่
นี่ถึงแล้วเหรอ
ฮัลโหล
ครับผมถึงสนามบินแล้วเดี๋ยวขอพูดอะไรกัน
ได้ค่ะ
วันนี้ก็มาฮ่องกงครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครั้งนี้ก็จะไม่มีกิจกรรมเหมือนตอนไปทริปปานะจะไม่มีแบบกิจกรรมให้เราแบบเล่นสนุกอะไรกันมาก ก็จะเป็นการเดินกินอาหารหรือว่าการคุยกันช็อปกันซะมากกว่า ก็อาจจะเดินแบบไปทักทายแบบไม่ได้ทุกกลุ่ม หรือว่าอาจจะแบบ ดูแลได้ครบไม่ทั่วถึงทุกคน แต่ว่าก็จะพยายามเดินไปนะแบบเวลากินข้าวก็จะพยายามเดินตามไปหรือว่าเวลาเดินช็อปกันอยู่ก็จะพยายามวิ่งไปหาอะไรเงี้ยไปชวนคุยแต่ว่าถ้าคนไหนอาจจะไม่ได้ชวนคุยก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็แป๊บนึง มันคาใจ <laughs> คนละน่ะ นั่นน่ะใส่หูฟังอยู่น่ะ คนช่วยกันบิวให้เขาหายหน่อยเลย <laughs> ขอโทษครับ <laughs> รู้สึกผิด
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
มันดูเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะ
อะไรผิดอ่ะ ทำไม
ทำไมทุกคนดูลากดึงซีเรียสอ่ะ ไม่เอาซีเรียสดิเอาลงไปแล้วแบบเย่อะไรเงี้ย
เราไม่รู้ว่า มันเกิดตั้งแต่ก่อนลง
<laughs>
กดวัน
อันนี้จะลงเลยหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันด้านในอีกรอบหนึ่งครับผม